เรื่องราวนะคะที่สะเทือนใจกับคนที่ทราบข่าว หลังจากครอบครัวออกมาวิงวอนค่ะว่าให้ช่วยเหลือครอบครัวของน้องอันนาเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะคะ เนื่องจากว่าน้องนี่ป่วยเป็นโรคทางเดินน้ำดีตีบตันค่ะ จนทำให้ท้องโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีภาวะกระดูกพรุนด้วยต้องรักษาตัวเป็นการด่วนค่ะ แต่เนื่องจากว่าครอบครัวไม่มีเงินนะคะ เนื่องจากว่าแม่ของน้องเนี่ยเลิกรากับพ่อตั้งแต่ท้องน้องอยู่ในท้องค่ะ ซึ่งเจ้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหาดใหญ่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวสองแม่ลูก ก็คือนางสาวโรซิต้าอินทสุวรรณอายุ สามสิบแปด ปี แล้วก็นางสาววิรินทิราอินทสุวรรณอายุ หนึ่งปี สิบเอ็ด เดือน หรือว่าน้องอันนาค่ะป่วยเป็นโรคทางเดินน้ำดีตีบตัน มีอาการท้องโตแล้วก็กระดูกพรุน สภาพร่างกายไม่เติบโตสมวัยเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แม้จะอายุเกือบ สอง ปีแล้ว แต่ว่าร่างกายก็ยังเล็กเหมือนกับเด็ก แปดถึงเก้า เดือนเท่านั้นค่ะ โดยทั้งสองแม่ลูกอาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะ ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ บริเวณตรงข้ามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหาดใหญ่ ไม่มีรายได้ค่ะ เนื่องจากว่าแม่ต้องคอยดูแลลูกสาวที่ป่วย ซึ่งก็มีน้องสาวเป็นคนช่วยออกค่าเช่าบ้านให้เดือนละ สามพัน บาท ส่วนพ่อก็แยกทางกับแม่ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง ซึ่งนางสาวโรซิต้าบอกว่าตัวเองท้องน้องอันนาค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เลิกกับสามีไป แล้วก็คลอดน้องออกมาปรากฏว่าน้องก็ป่วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยท้องของน้องอันนากำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวเองก็พยายามที่จะรักษาน้องมาโดยตลอด แต่ว่าเพราะไม่มีรายได้ค่ะ ทำให้บางครั้งขาดโอกาสในการรักษา ล่าสุดแพทย์ได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ก็พาไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีเงิน สิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือขณะนี้ก็คือเรื่องของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับน้องไม่ว่าจะเป็นนมผ้าอ้อม รวมทั้งเงินที่จะพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เพราะว่าต้องส่งตัวไปรักษาด่วนจากอาการทางเดินน้ำดีตีบตัน ซึ่งได้กลายเป็นตับอักเสบ ตับเสียในท้อง ซึ่งก็ตอนนี้นะคะต้องวิงวอนผู้ใจบุญแล้วค่ะ ช่วยการออกค่ารักษาพยาบาลน้องนะคะ รวมถึงค่าเดินทางโดยใครอยากจะช่วยเหลือน้องก็สามารถบริจาคเงินกันได้ที่บัญชี นางสาวโรซิต้าอินทสุวรรณ เพื่อผู้เยาว์เด็กหญิงวิรินทิราอินทสุวรรณค่ะ ก็มีการเปิดบัญชีเอาไว้แล้วนะคะ ที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม สอง สาม แปด เก้า เจ็ด หก สี่ ธนาคารออมสินสาขาบิ๊กซีเอ็กตร้าหาดใหญ่ หรือใครจะติดต่อไปเยี่ยมน้องค่ะ มีเบอร์คุณแม่ด้วยนะคะ หมายเลข ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สอง แปด ค่ะด้านเจ้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหาดใหญ่บอกว่าเตรียมจะช่วยเหลือน้องนะคะ ให้เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อไปแล้วด้วยค่ะ